ทูบ ทุกทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะ วันนี้มาในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับผมกับสินค้ามือสองนะครับ อ่ามื้อนี้จะเป็นระบบพวก อ่า power เนี่ยนะครับตู้เนี่ยนะครับผมอ่ะ ขอบคุณลูกค้าไม่ลูกค้าเก่ากันแล้วกันนะครับผม อ่าขอโทษลูกค้าที่บ่ทันนำนะครับผม อ่ะสินค้าบางตัวสิว่าถืกจงถืกใจกะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่าผมขายในราคาย่อมเยานะครับ <laughs> ราคาย่อมเยานะครับผม ตามสภาพนะครับผม อ่ะวันนี้จะเป็น สินค้ากับ power เนี่ยนะครับมิกเนี่ยนะครับผม ปลั๊กเนี่ยนะครับผมพวกตู้พวกหยังนะครับผมเริ่มที่ทยอยอ่ารีวิวให้เบิ่งเนาะนะครับผม อ่ะเอาเป็นสินค้าตัวแรกเลยนะครับมันเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับผม กับ Power Amp อ่า เอฟ เอ นะครับผม
เฟิร์ส
First Class Pro นะครับผม
เฟิร์สแอมโปครับ
เออ First Amp Pro ขอโทษนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็น ดี เอ็กซ์ บี นะครับผม ห้าศูนย์ศูนย์สองสี่เอ้ยห้า
ห้าศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่นะครับผม R R I M S นะครับผมนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับจะ ขับได้นะครับผมอ่า สี่โอห์มเนาะนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับตัวนี้จะเหมาะกับขับสี่โอห์ม อ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสองนะครับผมเพราะว่า สี่โอห์มมันจะ ลงได้อยู่ข้างละ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับผม สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับมันก็สิเปรียบเสมือนกับเก้าพันสี่ นะครับเก้าพันสี่ของทาบนะครับ นี่อันนี้คือยี่สิบเอ็ดข้างละสอง สิบแปดข้างละสองสบาย นะครับผม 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 อ่ะเดี๋ยวหมุนหมุนด้านหลังให้เบิ่งนะนะครับ
มันมันแห้งอยู่ตัวนี้
เอาแห้งครับ
ยี่สิบเอ็ดครั้งละสองได้
ยี่สิบเอ็ดข้างละสองสบายเลยครับ สภาพกะ ยังถือว่าสวยเนาะ
ครับผม
ถือถือว่าสวยอยู่นะครับผมก็มีห้อยถลอกเนี่ยนะครับผม ห้อยถลอกเนี่ยจักหน่อยนะครับ ทุกอย่างนะครับผมก็ยังก็ยังสมบูรณ์นะครับผมยังสวยอยู่ แทนนี่อยู่ ราคาอยู่หนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพัน สองร้อยบาทนะครับร่วมส่ง รับเองให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับผมรับเองเนาะ นี่รับเองเอาเสียบเสียบปลั๊กไฟเดี๋ยวว่าล่ะ เดิมๆนะครับผมเดิมๆเลยสภาพนะครับผม เดิมๆทุกอย่างนะครับ เดิมๆนะครับ สวยๆ
โอ้โหไฟกระชาก
สวิตชิ่งแยกอิสระคือเก่านะครับผมคือจัง คือจังรุ่นนะห้าศูนย์ศูนย์ห้าศู นย์ศูนย์สอง อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมกะนั่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอ่าห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สี่ตัวนี้ <coughs> มันจะรองรับสี่โอห์มนะครับ
ขับได้ channel ละสองดอก
แม่นครับก็คือหมายความว่ายี่สิบเอ็ดข้างละสองอิ่มๆ
ครับ
นะครับผมเหลือๆคือสิบแปดนี่ไม่ต้องไปบอกถึงเลย <coughs> ขับได้แน่นอน
ครับ
นะครับนะครับผมเดิมๆนะครับผมทุกอย่างปกติหมดนะครับสีร่องบ่ร่องไหนบ่นะครับสีโดนบ่เอาร่องรถได้เปิดเอาเดี๋ยวร่องร่องให้เบิ่งเลยครับได้เปิดแล้วเอาร่องไหนบ่นี่ครับ
ยังครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมลองให้เบิ่งหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยบาทรวมส่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถ้วนรับเองนะครับผม
สักพัก
บ่ได้บ่ได้เตรียมไว้เลยบ่เฮา
แป๊บหนึ่ง บ่ได้เตรียม เรียนด้นสด
นะครับแล้วแล้วแล้วจังจังบอกเด้อนะครับผมอ่ะตู้ครับผมไปทางตู้เลยตู้อ่า พี เอส สิบสองนะครับผมอ่าของ N Audio นะครับผม N Audio เนาะก็ซื้อออกไปจากน้ำผมแหละนะครับลูกค้าจะออกมาเทิร์นนะครับขันดอกเทือเดียวนะครับผมขันดอกเทือเดียวผมสิขายเป็นตู้เป่าก็แล้วกันเนาะนะครับผมอ่าสภาพตู้ก็ยังอยู่แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมขันดอกหนึ่งครั้งนะครับผมนี่หนามันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่หนานะครับผมยังจะเป็นประมาณนี้นะครับยังสวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะหมุนให้มันมือเดียวนะครับผมนี่นะครับนะครับนี่ครับยังสวยๆเลยอ่ะใบละนะครับผมใบละเนาะเดี๋ยวผมอ่าผมขายตู้เป้าเนาะครับเดี๋ยวผมติดถอดออกให้พวกแหลมพวก network ผมติดถอดออกให้เนาะครับใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทกับสภาพนี้นะครับผมอ่ามีอยู่คู่หนึ่งนะครับผมมีอยู่คู่หนึ่งเนาะสภาพมือสองละดีนะครับอ่าคันดอกเทือเดียวนะครับผมใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้สวยนะครับผมบอกเลยสวยนะครับสวยๆเลยมีสองใบนะครับ เดี๋ยวพวกแหลมผมคันออกให้นะครับพวกแหลมเดี๋ยวพวกแหลมผมคันออกให้เนาะนะครับผมสายผมก็สิเอาไปก็คือพร้อมต่อเลยนะครับสายสายอยู่ในนี่ครบเบิดนะครับผม ใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทรับเองนะครับท่านค่าส่งก็ ค่าส่งก็บวกใบละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแล้วแต่พื้นที่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ตู้สิบห้านิ้วนะครับผมอ่าเป็นส่ง เป็นส่ง อาร์ ซี เอฟ นะครับ คันเราไปคือเก่า มูนี่เดี๋ยว รอบแรกผมตั้งไว้อยู่ใบละหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทรอบนี้เอาไปเอาไปใบละ สองพัน
หนึ่งพัน
เออหนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมาลดลงให้นะครับ ยังยังยังสวยๆอยู่เนาะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์ด้านในนะครับผม ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ด้านในนะครับ สวยๆนะครับผม
เอฟ เอ พร้อมครับ
ก็เปิดล่องเลยครับล่องเลย พร้อมนะครับ นะครับ แห้งๆๆนะครับ แห้งนะครับ เหมาะเลยครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสองสิบแปดนิ้วข้างละสองก็สบายเลยครับ เพราะว่า ซี โอ มันก็ลงได้ <coughs> ข้างละสาม สามพันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับผม อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ก็ถือว่าแห้งเนาะ
ครับผม
นะครับผมลงได้แค่สี่โอห์มนะครับมื้อนี้ สองโอห์มบ่รองรับนะครับ เหมือนกับอ่าเมกาเก้าพันสี่
ครับ
อันเดียวกันนะครับผม
เหมือนกัน
อ่ะ นะครับไป ไปออกไป อ่ามีอาจารย์ เพิ่นเม่นนะครับอยากให้บอกอยากให้บอกภาษากลาง ผมเลยว่าท่านผมบอกภาษากลางมันจะเป็นติดติดขัดขัดเลยเนาะมันสิเป็นบ่เป็นตัวฟังเลยนะครับเอาเป็นภาษาลาวซะเนาะครับ มันสิบ่เป็นตัวฟังเลยนะครับไปฟ้าไปเถอะ เดี๋ยวคนเบิ่งเพิ่น เพิ่นจะเบื่อ อ่ะก็เอ่อ โปรแปดนะครับถ้าดาโปรแปดยังอยู่อยู่นะครับผม อ่าถ้าดาโปรแปดยังอยู่นะครับผมกะสินค้ากะมือสองนะครับแต่สภาพมันพร้อมเนาะ เอาลองเลยบ่ลองได้บ่
ลองได้ครับ
เอาเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับเอา เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะรับเองนะครับ เอา เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ เอาถึงกล้องให้ อ่ะ นะครับผมอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับกับสภาพนี้นะครับผม ทาราโปรแปด สวยๆนะครับผม นี่ลองแล้วก็ลองไปเลยดีกว่ามะเออนี่จังบ่ยากนะครับคนจะได้เห็นเพิ่นจะได้เห็นนำมาของท่าดานะครับผมโปรแปดนะครับ สวยๆนะครับผมสภาพ เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับผมรับเองค่าส่ง ค่าส่งขออ่าร้อยห้าสิบนะครับผม อ่ะค่าส่งผมขอร้อยห้าสิบก็แล้วกันนะครับผม ค่าส่งขอร้อยห้าสิบ จะลองให้เบิ่งนะครับผมใจเย็นแป๊บนึง นะครับ ปกติถูกอย่างนะครับผมอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ สภาพนี่โอเคอยู่นะครับ อ่ะนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับผมสภาพ โอเคเลยนะครับผม
อืม
นะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนิ่งๆนะครับ นะครับผมอันนี้ก็ สี่โอห์มอยู่สเปคมันเขียนไว้สี่โอห์มอยู่อ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์แปดโอห์มอยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าได้ ไป เอาลง นะครับ เอาไปใส่ก้อนก็ได้มันจังบ่สาก เดี๋ยวมาลอง mix ให้เพิ่นนี่อ่ะ mix ครับผม mix power ในตัวนะครับผม อ่าของโชว์อยู่ร้านของมือหนึ่งนะครับผม อ่าขางละร้อยวัตต์นะครับ ขางละร้อยวัตต์ก็ สิบสองขางละดอกพอดีนะครับ ไปจะเปิดฟังนะครับผม อ่ะมีปากบ่เสียบ้างเนี่ยล่ะ
อยู่ปากซาดาวะ
สไลด์สไลด์ลื่นดีเนาะ สไลด์ลื่นดี
ของใหม่ครับของใหม่
ลื่นดีลื่นดี อ่าอยู่นี่อันนี้จะมีเอฟเฟกต์เอ้ยมีเอโคนะครับผมเป็น ยู เอส บี อ่าบลูทูธนะครับผม อ่า เปิดเลยดิ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้เบิ่งเลยนะครับ ที เอฟ แอล ที เอฟ แอล เข้าแล้ว อีกช่องหนึ่งอ่ะ อ่าตัวนี้อยู่ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผม อ่ะอีกช่องหนึ่งลองให้เบิดเลย นะครับ วาย
เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์พี่เกณฑ์พี่
อีกช่องนึงนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าร่วมส่งนะครับส่งฟรี ก็ ที่ว่าได้คุ้มเนาะโกะ
ครับ
ที่ว่าได้คุ้มเนาะ ไป มันสิครับนะครับผม สองพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับผมรับเองก็แล้วลดให้นะครับผม ผมไปจะเปิดฟังในห้องก็สบายนะครับนี่
สำหรับชุดผมเธียเตอร์ก็ใส่ได้
<laughs> นะครับผม นี่ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเดี๋ยว นี่นี่เหนียวของมือหนึ่งนะครับผมเอามาบางทีเอามาล่าง เอามาล่างสต็อกเอามาโหลดล่างสต็อกนะครับผม อันนี้ของมือหนึ่งนะครับ ล่างสต็อกออกไปนะครับเอามีก่อนนี่แหละเอาเอาลองปลั๊กนะครับ อันนี้ปลั๊กติดแล็กนะครับผมเป็นปลั๊กดีเลย์นะครับผม ปลั๊กติดแล็กปลั๊กดีเลย์นะครับผม เดี๋ยวลองให้เบิ่งครับมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียว มีตัวเดียวนะครับ แล้ว มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งเอามา ลดล้างสต็อกเอาเสียบปลั๊กนี่แหละมือหนึ่ง เสียบรถนะครับผม ดีเลย์นะครับเป็นปลั๊กดีเลย์เป็นช่อง ด้านหลังแปดนะด้านหน้าสองนะครับผมมี ยู เอส บี พร้อม นะครับผม นี่นะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอ่ะรับเองนะค่าส่งขอจากร้อยหนึ่งก็ได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะมีตัวเดียวนะมีตัวเดียว
ใบพัด
มีอยู่หนึ่งตัว
ใบพัด
ใบใบพาดก็ได้ นะครับ ใบพาดก็ได้เนาะนะครับผม อ่ะนะครับนี่ด้านหลังมันนะครับ สวยๆเลยนะครับมีอยู่ตัวเดียวอ่ะถอดปลั๊กรถ ตัวเดียวรถนะครับ คิว มีคอร์ดคอร์ดกันยังอยู่นะครับคอร์ด คอร์ดกะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับ คอร์ด อันนี้ อี คิว นะครับผมมีตัวเดียวคือกัน อี คิว มีตัวเดียวคือกันนะครับผม
อีคิว
เปิดได้ปะ อี คิว อ่าสั้นเดียวเนาะ
อี คิว ชั้นเดียวสิบห้าก้านข้าวสิบห้าก้าน
นี่ตัวเดียวคือกันนะครับผมเอามาล่างสต็อกออกนะครับ สภาพมือหนึ่งสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย
ลองไป
สวยๆเลยนะครับผม อ่ะตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทคือกันนะครับผม สวยๆนะครับผม ของมือหนึ่งนะครับ
ติดมือดีครับ
ของมือหนึ่งนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับผมมามีอยู่หนึ่งตัว ผ่าน คิว ซี แล้วไปเก็บนะครับผม
คือว่าสิฮอดหัวหลอกไปเด้อผมยังว่าทันได้
เออ อ่ะเอามาก่อนเอาตัวเดียวก่อนนะครับ
เอาเป็นตัวตัวนี้ไหมครับ
เออมาเอาขึ้นมาหน่อย
อ่าเอาเป็น เอ็ม บี เอ ครับ
สิบห้านิ้วนะครับผม สิบห้านิ้ว เอ็ม บี เอ นะครับผม อ่าดอกผ่านการสอบมาแล้วเนาะ
ครับผม
เอ็ม บี เอ เอางุ้ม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 มึงเนี่ยแหละงุ้มดากคือกันเนี่ยแหละ งุ้มตูดมันนี่
สูตรให้ดู
สิบห้านิ้วนะครับผม เอ็ม บี เอ นะครับผมเป็นขวากดเนาะ
ครับ
เป็นขวากดเนาะ นะครับผมเป็นผ่านการสอบแล้วเนาะ
ก็กดพร้อมใช้ ครับผม
อ่าแต่ว่าใช้งานได้ปกติเนาะหาแนวมาเคลียร์นั่นแหละ นะครับ อ่า คู่ละนะครับผม คู่ละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมรับเองนะครับผม คู่ละเจ็ดร้อยบาทเนาะค่าส่งอ่าขอคู่ละร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบ ต่อคู่นะครับค่าส่ง แต่เบิ่งกันเลยนะ รับเองกะ คู่ละเจ็ดร้อยบาทกับตกดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ <laughs> ผมใช้งานได้นะครับผม โอเคอ่ะเอาลงไป นะครับผม ดอกผ่าผ่านทางการสอบเนาะ
เดี๋ยวรอทีเด็ดแป๊บนึง
ที่นี่นี่ อ่ะสามเลยถึงมากกว่าไหนมา
เอาซ้ำเลยเอาทีเด็ดคือได้บ่
อ๋อรวดถึงมาโหลดครับนี่ดอกสองเพื่อกันนะครับสามเลย
อีสิบสองสามร้อยเอ็ดโอ้
อี สิบสองนะครับสามร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นดอกสองเพื่อกันนะครับ บ่บ่งามปานใดแต่ว่ากะยังยังใส่งานได้เนาะ ดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่ ดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะเอาวัดเบิ้งวัดเบิ้ง ได้เลยปะ เอาผม ได้ปะ โอเคนะครับปกติ ลงไปครับ เอาเอาเอามาโหลดดอกเดียวสิบแปดดอกหนึ่งนะครับสิบแปด เอ็ม เอส นะครับดอกซ่อมนะครับผมอ่าแปดร้อยวัตต์เนาะ
เอ็ม เอส ในตำนาน
เอ็ม เอส นะครับ M เอ็ม เอส นะครับผมในตำนานเลยนะครับผมสมัยตะกี้กับสุดคือกันนะครับผมแบรนด์ของไทยเรานะครับหรือว่าบริษัทโอบอมเนาะเป็นผู้ผลิตให้เนาะ
ครับผม
อ่ะวัดเบื้องละดอกสองมือกันนะครับผมหน้าสวยๆเลยห้าร้อยบาทครับอ่ะห้าร้อยบาทเนาะห้าร้อยบาทค่าส่งขอหนึ่งร้อยโอเคดังดังดังนี่ห้าร้อยบาทครับสิบแปดนิ้วครับสิบแปดนิ้วใช้งานได้นะครับผมดอกซ่อมใช้งานได้ปกติเอา เอ็ม เอส มาสิบห้านิ้วละนี่นะครับอันนี้ เอ็ม เอส ด้วยกัน
อันนี้ดอกอบอ้อมฮะ
เอาโอบอมนะครับผมโอบอมสิบห้านิ้วนะครับผมสามร้อยวัตต์นะครับผมตัวนี้เอาไปจักสามร้อยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าหนายังสวยๆเลยเนาะ
หน้าสวยๆ
สามร้อยบาทนะครับวัดเบิ้งสามร้อยบาทค่าส่งดอกหนึ่งดอกเดียวกับส่งนะครับผมนี่ดอกนี้พิเศษเลยเอาส่งให้เลยครับสามร้อยบาทนี่ส่งให้ไปเลยนะครับผมไฟผ้านะไฟผ้างานงานมีจากอันเนาะใส่แต่งานงานงานช่างไฟผ้า
ไมโครเทคครับ
ไฟผ้าเอาเป็นงานเอาเป็นงานช่างเนาะ
ครับ
เป็นไมโครเทคนะครับผมมาเสียปลั๊กเบิ้งนะครับผมสีบ่ครบนะครับอ๋อนี่ครับสีไม่ครบนะครับน้ำเงินกับขาวบอกกันบ่
น้ำเงินกับขาวไม่ออกครับ
บอดหลังกดได้บ่
กดได้ปกติครับ เดี๋ยว อันนี้ลดครับ นี่ก็เซฟได้ปกตินะครับ
อ๋อสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเนาะสี่ร้อยบาทผมส่งให้เลยนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับผมสี่ร้อยบาทเนาะเอาไปเช็คเอาหรือว่าไปขันออกเอาแต่สวิตชิ่งกับคุมเนี่ย
เปลี่ยน
<laughs> นะครับสี่ร้อยบาทงานช่างครับงานช่างนะครับผมเอาแลกวะเอาแลกก็แล้วยางไปหาแลกดูวะมามา
เคลียร์แป๊บครับ <laughs> ต้อง
แลกนะครับผมแลกอ่าเขาเรียกว่าแลกฝาบนนะครับผม
แต่ฟ้าเดียวฟ้าบน
ฝาบนฝาเดียวเนาะข้างคางจะบ่มีนะครับผม
จะไม่มีหน้าหลังนะครับ
มันจะบ่มีหน้าหลังปิดนะครับผมเปิดฝาบนขึ้นนะแลกตัวนี้ประมาณสิบสอง สิบสองถึงสิบสี่ยูนะครับผมแลกตัวนี้เนาะอันนี้ฝาบนหน้าไส้มิกเนาะ
ครับผม
เหมือนกับแลกหมู่บ้านนะครับเอายังไงแลกพวกเขาจะจัดชุดหมู่บ้านเนาะนี่นะครับผม
สายสัญญาก็จากนี้ก็ลงล่างนี่ได้เลย
สวยๆเลยเนาะแลกนี่ยังนี่ยี่ห้อ
อืมหนึ่ง
แต่ว่ามันสวยๆเอาไปสองพันแปดร่วมทรงนะครับผมรับเองให้ <coughs> สองพันหกนะครับผมอ่ะแลกนะครับผมนี่ฝาฝาบนนะครับผมสวยเนาะ สบายดีครับอาจารย์ครับผมครับอ่ะปิดฝานะครับผมเดี๋ยวไฟผ้าโอเคครับอาจารย์เดี๋ยวผมอ่านนะครับผมทักไลน์มาไว้เลยก็ได้นะช่องทางไลน์ผมกับเบอร์ศูนย์เก้าสองหนึ่งสามเจ็ดสี่สี่แปดสี่นะครับเบอร์นี้แหละนะครับผมเบอร์ละเบอร์ไลน์นะครับผมเบอร์ไลน์นะครับประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เอานิ้วสตาร์มาลดนะเอานิ้วสตาร์มามามาลดนะครับผม
เอาไว้ใส่
นิ้วนิ้วนิ้วสตาร์
R ห้าสิบสี่ R G B W
มีสามตัวมันมันน่าจะลิงก์เทียบกันได้นะ
ลิงก์เสียงกันได้
อ่ะลองลองลิงก์กันเอาลองลองลองลิงก์สายสัญญาณล่ะก็กดลองลองมึงได้ถ้ารหัสเดียวกันน่าจะลิงก์กันได้นะครับผม
อืม
ลองมึงนะครับลองมึงเดี๋ยวจะลดราคาพิเศษนะครับผมครับอ่ะรับเองให้ดวงละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอ่าร่วมทรงดวงละเจ็ดร้อยนะครับผมเอานะครับจริงๆแล้วมูนี่มันก็ราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าเอาความจริงเลยเนาะ
ครับ
ผมว่าแสงมันแพ้ของมันนะครับของโหมดของมอดนะครับผมผมรู้สึกว่านะสำหรับผมนะครับผมจริงๆแล้วมันก็แห้งนะเสียงนะครับผมนี่อันนี้อันนี้สมบูรณ์นะบ่ครับ
ครับผม
พวกนี้คือสมบูรณ์เนาะ
ตัวมันเป็นตัวลิงก์
เดี๋ยวจะลองลิงก์สามตัวนะครับผมจะลองใส่เป็นรหัสเดียวกันเบิ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับอ่ะแล้วสินค้าตัวใดบ่ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับผมเดี๋ยวสินค้าเขาอีกประมาณช่วงสิ้นเดือนนะครับสินค้าพวกระบบอ่าแล็กพวกระบบแหลมนะครับผมเข้าอีกนะครับผมมาแล้วนะครับอันนี้ลิงก์กันแล้วเนาะมาแล้วอู้กับบ่ดีหวานบ่แกงดีเนาะก็แจ้งดีดีเนาะ
ก็สว่างนะครับ
เออ
ให้ว่าบ่สว่าง
<laughs> โอ้โหโอ้โหนะครับผม
ขี่มาได้มันคือขี่เหงาบ่ได้อ้ายนะ
นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลิงก์ให้เขาเขาน้ำกันเนาะนะครับผมมันลิงก์ไปน้ำกันได้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งได้ปะนะได้ปะผมนี่
อืมอืม
ได้ปะครับ เอาลองมือก่อนบ่ได้เขาก็แยกโคมนี้เลยก็ได้ถ้าสมมติบ่ได้เนาะอ่ะลองมือจริงแล้วมันน่าจะได้นะเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับอาจารย์ <coughs> เซฟก่อนเด้อตั้งเราก็ต้องเซฟไปก่อน เซฟซะก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ผมสิลิงก์เป็นสามคมเบิ่งนะครับ บ่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ว่า ถ้าเปิดในเปิดเฉพาะมันเอง
ถ้าเปิดเฉพาะมันน่าจะได้นะครับ หลังพุ่นระบอดบ่
เออ เอาของนี้
เป็นน้ำสายบ่
ผมลองสมัครก่อน
มันเสียเวลาบ่ได้บ่เป็นหยัง
ผมว่าไหนครับ
บ่ได้บ่เป็นหยัง นะครับผมอ่ะขายตัวแยกไปเลยก็ได้นะครับผมมันก็ตกตัวละ อ่ารับเองตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่ารวมส่งตัวละเจ็ดร้อยอ่ะให้เท่ากันเบิดนะครับเพราะมันปลดได้ทุกอย่างนะครับ จริงๆแล้วก็ส่วนมากไฟผ้าก็เล่นเล่นผ่านบอร์ดนะครับ หรือว่าเราบ่สะดวกก็ ลิงก์กันจั่งซี้ก็ได้นะครับมันแล้วแต่แต่คันผ่านบอร์ดเราสิ มันสิเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะเป็นซีนนั้นซีนนี้นะครับผมมันเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับผม
ครับ
เอาดอกโคโรนาลงมาไปละพอแล้วนะครับผมแจ้งอยู่นี่
เรียกว่าเพิ่นแจ้งครับ
แจ้งอยู่นะครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผมกับการไลฟ์สดยี่สิบห้านาทีนะครับผ่านเดียวนะครับ เดี๋ยวเสียวดอกอ่า อันนี้ก็ดอกมือหนึ่งนะครับผมเอามาจัดโปรสิบแปดนิ้วดอกอ่ายี่ห้อโคโรนานะครับอ่าพันสองร้อยวัตต์นะครับผม ตัวนี้ถือว่าแห้งเนาะ
เอาดอกตัวนี้ก่อนไหม
อันนี้
สี่แปด
อ่า
เอาสี่แปดก่อนบ่มันอยู่ทางดีไอ
เออมาจัดมา มีจักดอกทั้งหมดสามบ่
มีทั้งหมดสามดอกครับ
อ่ะดอกเดียวกับขายนะครับผมจักดอกกับขาย นะครับผม อันนี้เป็นสิบแปดนิ้วเนาะ สิบแปดนิ้วรุ่นนะ
อบอ้อมสิบแปด โอ บี สี่แปดศูนย์แปดครับ
ง่ายหนาขึ้นเบื้องหลังอันตัวนี้เป็นดอกมือสองนะครับ
ตัวนี้ดอก
ใช้งานน้อยเนาะแต่ก็สวยนะครับ
ดอกแปดร้อยวัตต์ครับ
โอ้สวยสวยอ่ะ ดอกละเก้าร้อย เก้าร้อยแปดสิบบาท ไปนะครับรับเองค่าส่งดอกละร้อยนะครับ
โอ้สภาพ
พร้อมกล้องพร้อมอย่างเลยนะครับมีอยู่สามดอกเนาะ
ครับผม
มีอยู่สามดอกอ่ะ นี่ดอกแรกนะครับผม เดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆเลยนะครับผมเดิมๆเลย นะครับผม สามดอกมีอยู่สามดอกนะครับนี่นี่อันนี้กับอันนี้สภาพเดียวกันเลยนะครับเอาลงก็ได้เพราะเป็นหยังเอาลงก่อนก็ได้ มันสภาพเดียวกันเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวจังไหนก่อนส่งต้องถ่ายคลิปส่งให้เพิ่นก่อน นี่แล้วเนาะ เอาดอกเปิดก่อนได้อันนี้ก็สิบแปดนิ้วนะโอวอมนะอ่าโคโรนาเนาะ
ดอกไวไวรัส
รายละเอียดนะครับผมอยู่กล่องหรือว่า เอาเสื้อเบื้องไหนเนาะเป็นดอกมือหนึ่งนะครับเอามาจัดโปร นะครับ ดอกมือหนึ่งมาจัดโปรนะครับสวยมากนะครับ เอาขึ้นโต๊ะเลยเดี๋ยวป่ะ
ดอกแปดโอห์มเก้าสิบหกดีดี
ขึ้นโต๊ะเลยป่ะเอาที่เอาที่เอา
พันสองร้อยวัตต์
อือหือสวยมาก โอ้ยหนาไหม
นะตึงๆแข็งๆ
แข็งอะ แข็งแข็งนะครับอ่ะ อันนี้ก็ดอกมือหนึ่งนะครับผมดอกมือหนึ่งเอามาโละนะครับโละร้างสต็อกเนาะ
โอ้หนาแข็ง
เอาดอกมือหนึ่งอะคักนี่นี่
หนาแข็งครับ
นะครับผมดอกมือหนึ่งคักๆเลยนี่นี่ นะครับสวยมากนะครับสไปเดอร์สองชั้นนะครับสไปเดอร์สองชั้นนะครับ ผมขายตำก็อันนั้นกันแล้วกันนะครับอู้ยมาพีกันนะ
แม่เหล็กบ่แม่นสิหนัก
ดอกละสองพันหกร้อยห้าสิบบาทครับอ่ะนะครับผมดอกละสองพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับมือหนึ่งมันก็อยู่ประมาณดอกละ
สองพัน
สองพันเก้าสองพันแปดสองพันเก้าอันนี้ก็มือหนึ่งนะครับผมเอามาโละนะครับผมแม่เล็กอ่ะ
อู้
ป๊าดแม่เล็กไหม
ป๊าดโอ้ อยากให้พี่น้องเห็นครับ
แม่เล็ก
นี่ <laughs> เว้นหนาสามสิบติ
นานานา นาหนามาก
เว้นหนาสามสิบอ้าย
นี่ไง
เอ้ย
นี่เด้ โอ้
เดี๋ยวงานหลักเท่าไหร่ครับ
โอ้ เปิดในเบื้องเลยครับโอ้แม่เล็กหนามากนะครับผม โอ้ ก้อนไปเปิดกับ Challenger สองพันสองได้แล้วเนาะ หนามาก
สองร้อยยี่สิบคูณสามสิบครับ
แม่เล็กโอ้ หนาหนามีสี่ดอกนะมีสี่ดอกเนาะ นะผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ เอาเอาเอาเก็บเนี่ย ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสินค้าตัวนี้มาถือใจอาจารย์ทุกท่านก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับแล้วสินค้าเขาอีกสิ้นเดือนนะครับ